เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม typesoul ครับผม วันนี้ครับตามคำสัญญาที่ผมเคยให้เอาไว้นะ ว่าผมจะทำสุดทุกเผ่า วงเล็บ <laughs> แต่ไม่ใช่ดีผม <laughs> หาของไม่ไหวจริงๆนะ ของราคาแพงด้วยนะครับ ช่วงนี้เนาะก็วันนี้ครับผมจะมาทำ Red Steel ให้ดูแล้วกันนะครับ มีน้องๆหลายคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะสำหรับเผ่า quincy ของเรานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับผมจะทำตัว Red Steel แล้วก็ True Red Steel ไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะครับ เผ่านี้เหมือนที่ผมเคยพูดไปว่าเป็นลูกรักของ จี เอ็ม นะครับ เป็นเผ่าเดียวที่ทำ Red Steel กับ True Red Steel ง่ายมากๆนะ เพียงแค่คุณมีโฮเคียวคุสิบเม็ดคุณกินคือจบได้ Red Steel คุณมี True โฮเคียวคุคุณกินคือจบได้ True Red Steel มันแค่นั้นเลยจริงๆนะครับ เผ่านี้เอาจริงๆมันไม่มีอะไรต้องสอนนะ แต่จะมารีวิวความคุ้มให้ดูแล้วกันนะครับว่าก่อนกินกับหลังกินจะเป็นยังไงนะ แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับ ตัวที่ผมเล่นอยู่นะ กินตัวโฮเคียวคุไปแล้วสิบเม็ดนะครับ ก็เลยจะให้ดูตัว Red Steel ธรรมดาก่อน แล้วเดี๋ยวจะโชว์ True Red Steel อีกทีนึง ว่าตรงเนี้ยความคุ้มมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าสองเผ่าที่แล้วนะครับ ความคุ้มมันต่างกันแบบโคตรๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อพร้อมก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ดี ซี Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูก ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาท มีรหัส All Star ไก่ เจ็ด ดาว เทพเงาชาย เจ็ด ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ร่วมขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจเลยดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเริ่มจากการ test damage test ความถึก สอง อย่างหลักๆ ที่เราควรทราบแล้วกันนะครับ ผมจะ test ทั้งแบบตอนยังไม่เปิดแล้วก็ตอนที่เปิดแล้วแล้วกัน จะได้วัดกันไปเลยว่ามันเห็นผลไหมนะครับ อ่ะ มาบีม ตรงนี้ผมจะตีน้องบีมก่อนนะครับ ทั้งหมด ห้า ฮิตนะ แล้วก็ผมจะปรับตัวบลูเวนเวลาตีเนี่ยผมจะไม่เป็นเป็นเพิ่ม damage นะ แล้วเดี๋ยวเวลาน้องบีมตีเนี่ยผมจะปรับให้บลูเวนเป็นเพิ่ม damage เราจะได้เห็นว่าเวลามันเข้าเลือดจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ อ่ามา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ทั้งหมด ห้าสิบแปด damage นะ จริงๆดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เราอยากเห็นหลอดเลือดมากกว่านะขออนุญาตเปิด อ่ะ ลดไปประมาณ สองส่วนสาม ของหลอดนะครับ นี่เลยจะเห็นเลยว่ามันเป็นบล็อกได้เลย หนึ่ง สอง แล้วตรงนี้ก็คือ สาม นะ โอเค ประมาณนี้ ต่อมา เดี๋ยวบีมตีพี่ พี่จะเอาบลูเวนออกก่อน บลูหรือบัตร เออ ชอบเรียกบลูติดบลูแล้ว ขอเรียก ขออนุญาตเรียกบลูเวนนะ ใครคันหูก็ทนนิดนึง อ่ะ โอเค บีมตีมาเลย ห้า ฮิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ดาบแม่งแรงกว่าหมัดจริงนะ แต่ว่าตรงนี้จะเห็นได้ว่านะครับ เลือดผมเนี่ยจะลดไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลยนะ จะเหลืออีกนิดนึง นิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้จำไว้ อ่ะ บีมฮิวมา ต่อไปนะครับ ผมจะทำการเปิดปีกแล้วนะ เอาเลยแล้วกัน กด K ครับ โอเค ปรับเป็นในนี้ก่อน บัตรเวน บลูเวน โอเค อาน่าจะต่อยห้าฮิตนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ จริงๆ แทบไม่ต้องดูเลือดครับ เลข damage จริงๆมันโชว์อยู่ตรงนี้เลย แต่ขอดูอีกทีแล้วกัน เอาชัวร์ โอเค เท่าเดิมครับ ชาร์จละหนึ่งคือไม่เพิ่ม damage นะ ก็ไม่คิดว่าน่าจะเพิ่มถึกด้วย แต่ให้ตีมา ไหนๆ test แล้วก็เอาให้สุด โอเคเลย เท่าเดิมครับ เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของบาร์นะ โอเค ไม่เพิ่ม damage นะครับ ไม่เพิ่มความถึกขึ้น สองอย่างที่รู้ๆนะ แล้วทีนี้คำถามต่อมาคือมันต่างกันยังไง เพราะว่า สองเผ่าก่อนหน้านี้ครับ ทำไว้ดีมาก buff ที่ให้มาคือเรียกได้ว่าโกงมากๆนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนเคยเห็น skill quincy มันเปลี่ยนมันแปลกๆป่ะ ใช่ไหมเวลาเปิดปีกป่ะ ใช่ป่ะบีม
อืม
มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาให้วะ
มันถ้าอ๋อถ้าจะไม่ผิดจะมี special มาให้ครับตอนแรกมันไม่มีแต่ว่ามันปรับใหม่มันให้ skill อะไรไม่รู้มา
อ๋อ นี่ไง อ่า ฮิ ลิ โอ้ย ช่างแม่งไม่อ่าน <laughs> อ่านยากเหลือเกิน โอเค ผมลากมาไว้ skill สอง ก็คือ พูดง่ายๆครับ quincy กินโฮเคียวคุครบ สิบ เม็ดครับ ได้เปิดปีก ได้ skill ใหม่แค่นั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวดูหน่อย โอ้โห ใช้ยากเหลือเกิน โอ้ ใช้ยากมาก ขอดูความแรงหน่อย อ่ะ ก็ลดไปประมาณเกือบเกือบครึ่งบาร์นะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบาร์นะ ก็ ก็ใช้ได้ ความแรงก็ไม่แย่ แต่คำถามคือใช้ได้จริงไหมนะครับ มันอาจจะไม่เหมาะกับสายอื่นๆเลย นอกจาก
ชิโด
คิโดหรือเปล่า เออ เหมือน quincy เนี่ย เอาจริงๆสร้างมาเพื่อคิโด เพราะคิโดมันเก่งมากๆ เก่งกว่าเผ่าอื่นแบบก้าวกระโดดไปเลย เขาจึงทำการ nerf มาจนปัจจุบันเนี่ย เผ่าพันธุ์ quincy แทบสูญพันธุ์แล้วนะ ไม่มีคนเล่นสายอื่นเลยนะครับ อืม คิดว่าเปิดปีกผมอาจจะโชว์ประสิทธิภาพได้ไม่สุดนะครับ ด้วยความที่ ไอ ดี น้องบีมเนี่ยเป็นสายหมัดนะ ก็น่าจะไม่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมจะเห็น quincy เนี่ยเวลาเปิดปีกมันจะมีท่ายิงรัวๆที่มันจะเป็นแบบลำแสงทรงกระบอก ยิงเอาไว้ปั้ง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  อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ นั่นแหละ คือถ้าคุณเปิดปีกคุณจะได้ skill นั้นด้วย แต่ปัจจุบันก็โดน nerf แล้วเหมือนเดิมนะครับ เล่นไม่ได้เลย ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจะยิงเป็นเส้นฝนแบบนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตเปิดเนี่ย เนี่ยยิงแบบนี้เลยครับ ผม อ่า น้องมันเอามาให้ผมดูเนี่ย ปัจจุบันน่ะ จากทรงกระบอกใหญ่ๆเลย ทรงกระบอกมาเนี่ยใหญ่ประมาณเกือบทางเดินนี้เลยนะ จะเล็กกว่านี้นิดนึงนะ แต่ความกว้างเนี่ยเกือบทางเดินนี้เลย แต่ปัจจุบันน่ะดูเขาปรับดิ อ้าว แป๊บนึงขอเติมลูกดอกกัน นี่ ปัจจุบันปรับมาเหลือเส้นแค่นี้ครับ คำถามต่อมาคือ กินแล้วยังจะคุ้มอยู่ไหมสำหรับคนที่เล่นคีโดหรือไม่เล่นก็ตาม เอาแล้วไง นะพอ buff อื่นๆก็ไม่ได้ให้ติดมานะ อันนี้เท่าที่ผมมองด้วยตาตาเนื้อนะ มองด้วยแบบเปล่าๆเลยไม่รู้ passive อื่นเลย เพราะว่า ทำเป็นเผ่าสุดท้ายแล้วก็เพิ่งโดน nerf มาผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำคลิปเพิ่มนะครับ ใครมีความรู้ก็เม้นมาได้นะ โอเค ต่อมาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะลองกินทูโฮเคียวคุกัน ตรงนี้เป็นความสมัครใจของน้องบีมนะครับ ที่จะให้ผมมาทำคลิปนะ ผมไม่ได้บังคับว่า เอ้ย มึงกินดิบีม ผมจะทำคลิปไม่ใช่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันครับผม ไป let's go โอเค ตรงนี้ผมหยิบทูโฮเคียวคุมาเรียบร้อยแล้วก็กินเลยแล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง แล้วไป ไหนดูซิมีอะไรต่างจากเดิมบ้าง ขอชม ขอชม โอเค หลังจากผมกินโฮเคียวคุมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กัน ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าเผ่าเนี้ยหลังจากที่เราเปิดปีกเป็นตัว True Steel เราจะมี variant เหมือนเผ่าอื่นไหม เดี๋ยวตรงนี้ต้องมาลองกันนะครับ ซึ่งผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับตัว อ่า quincy เลยนะครับ ถามทุกคนในดิสถามมาเยอะมากๆนะครับ ไม่มีใครรู้เลยจริงๆนะ เป็นเผ่าที่ค่อนข้างจะลึกลับมากๆระดับหนึ่งนะ แต่ตรงนี้เราจะต้องลอง test กันด้วย ตาเปล่าๆเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเริ่มจาก ถ้ามันเป็น variant รีเกาะเหมือนของอันนี้ผมลองเทียบกับตัวรันคานะ ถ้าเกิดมันเป็นแบบว่าได้เกาะเพิ่มหรือว่ารีเกาะเร็วก็น่าจะโกง อ่ะเดี๋ยวบีมลอง ละลายเกาะพี่ให้หมดเลย พี่มีบัตรเวนอยู่หกสิบ อันนี้ห้าฮิตเหลือ เจ็ดจุดเจ็ด อ่ะพอห้าฮิตเหลือ เจ็ดจุดเจ็ด โอเคฮิวมา โอเค ยังนะ ต่อยได้เพิ่มไหมต่อยก็ไม่ได้เพิ่มนะครับตัวบัตรเวนจะต้องใช้เวลาในการรีตัวเองขึ้นมาเห็นไหมจะสังเกตได้ว่านานมากๆนะครับ โอเค โอ้นานนะอ่ะมาเปิดกันเลยแล้วกันผมไม่รู้เหมือนกันมันจะมีอะไรนะสามสองหนึ่งละ ไปฮะ โอเค โอเค หนึ่ง สองสาม สี่
เท่าเดิมชัวร์
เป๊ะเลขข้างบนมันฟ้องแล้วไม่ต้องพับจอไปดูให้เสียเวลา อ่าอ่ะเดี๋ยวต่อยลองแบบว่า ไม่เปิดเกาะอ่ะจัดมาห้าที โอเคครับเลือดไม่เพิ่มนะครับลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเฮ้ย แล้วมันมีอะไรเปลี่ยน <laughs> มันมีอะไรเปลี่ยน อ่ะต่อไปเดี๋ยวลองเป็นตัวบัตรเวนดูบัตรเวนมา
เออพี่นัท
อ่ะตีมา สี่ห้า ตี หกเจ็ด อ๋อรับได้แปดทีเว้ย บัตรเวนถึกขึ้นครับท่านผู้ชม อ๋อตัวบัตรเวนจะถึกขึ้นนะครับบัตรเวนเนี่ยมันเป็นตัวอ่าเหมือนดูดซับ damage ของ quincy หรือเทียบง่ายๆก็คือฮีโร่ของอลันคาซึ่งอู้รีเร็วครับ เหมือนจะรีเร็วขึ้นด้วยนะ อ่า
ลองต่อยว่ามันดีไหมอ่ะอยากรู้ว่าถ้าโดนต่อยถ้าตี ตีมันต่อยคืนปะ
ไม่คืนไม่คืน
อ๋อแต่เร็ว
อ่ะเอาเอาที่ได้แน่ๆเลยนะครับตัวบัตรเวนรับตัว damage ได้มากขึ้นนะครับทนจากห้าฮิตเนี่ยเหลือ เจ็ดจุดเจ็ด กลายเป็นว่าเมื่อกี้อยู่อีกตั้งอ่าถ้าเทียบง่ายๆนะ หกฮิตคือหมดอันนี้คือประมาณแปดฮิตนะครับเพิ่มมาอีกสองฮิตนะขออีกทีนี้อ่ะตีมา หนึ่ง สอง สาม ห้าอ่ะ หก เจ็ด แปด อ๋อรับได้ประมาณแปดทีครึ่งนะมันจะเหลืออีก ศูนย์จุดสอง นะเออก็รับขึ้นมาถามว่าได้เยอะขึ้นไหม ไม่คุ้มว่ะเออมองยังไงก็ไม่คุ้มว่ะนะถามว่าทำไมเพราะว่ามันเสียทั้ง โฮเคียวคุสิบเม็ดแล้วก็ได้ทูอ่าเสียทูอีกนะครับรับเพิ่มมาแค่นี้เองนะไม่เยอะนะครับ อืมโอเครู้แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเลือดไม่เพิ่ม damage ไม่เพิ่มอ่าแต่ว่าตัวบัตรเวนถูกเพิ่ม โอเค เวลาใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเป็นตีไหมเออเปลี่ยนเป็นตีแบบเคลือบ damage ไหมว่ามันลดเยอะไหมอ่ะลองดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้า ไม่เพิ่มเลย damage แปลว่าตัวนี้ไม่ได้
เพิ่มนิดเดียว เพิ่มนิดเดียว
เพิ่มเหรอ เพิ่มเหรอ
เพิ่มนิดเดียวใช่แต่เพิ่มนิดเดียว ไม่หมายถึงอันนี้พี่เปิดแบบว่าเครื่องหมัดใช่ไหมหมัดต่อย
ใช่ใช่เคลือบหมัด อ๋อเออว่ะ
ก็แรงกว่าหมัดปกตินิดหน่อย
เออว่ะเหมือนจะลดไปเยอะกว่าเดิมนิดนึง เลย โอเค
อืม
แค่นี้เองเหรอเนี่ย แล้วที่เหลือผมคิดว่ามันน่าจะไปจบที่พวก skill คิโดแหละนะครับ ที่แบบว่าใช้แล้วมีเอฟเฟกต์นู่นนั่นนี่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอ้ท่าสไลด์ยิงของ quincy จากสามนัดจะยิงได้สิบเลยมั้งเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ เออเห็นเขาว่ากันอย่างนั้น แต่ปรับมาก็กากแล้วใครจะใช้ อ่ะ อ่ะ ไอ้ท่านี้ที่ไอ้ท่านี้ที่ให้มาล่ะ
พี่ลองคอนแทค ใช่เหรอ
โอ้ ก็ไม่ได้ดูแรงขึ้นเลย
แล้วแท็กพี่อะ
แต่ว่าแต่เหมือนจะติด super armor นะครับ เหมือนจะติด super armor เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะไม่ติดนะ เหมือนจะไม่ติดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไป replay ดูก่อนนะ อืม อืม แต่ว่าเนี้ยเพิ่ม damage อันเนี้ยใช่ แล้วก็รับได้มากขึ้น แค่นี้เหรอ แปลว่าไม่มี variant เลยครับ ไม่มี variant เหมือนเผ่าอื่นที่จะแบบว่ารีเลือดแรง นู่นนั่นนี่ เออ ไหนลองตีดิ มันรีเลือดแรงไหมตีมา ไม่น่ามี ครับ พอพอพอ จะดู มันรีไหม นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม โอสามก็รู้ผลแล้วไม่รีครับ เลือดไม่รี มานาล่ะ มานามันดูไม่ออกเท่าไหร่อ่ะ ผมลอง spam skill ดู โอเคฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ test ตัว Red Steel Quincy ของเรานะ ส่วนตัวของผมเนี่ยแอบรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมาะที่จะเล่นสายคิโดมากๆ เหมือนว่าสร้างมาเพื่อจะเล่นคิโดอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าก่อนที่ผมจะทำการปิดกล้อง เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยกูจะปิดรายการเว้ย มึงใครเนี่ย อ่ะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะปิดกล้องไปเมื่อสักครู่ผมได้ไป test ตัวการรีอ่ารีจุสุนะครับ หรือตัว mana ของ quincy ปรากฏว่ามันรีแรงมากๆนะครับ คือเร็วจนน่าตกใจก็เอาง่ายๆนะ สายสแปมอะยังไง mana มึงก็ไม่หมดอะไอคนที่มึงจะฆ่ายังไงก็ต้องตายก่อนที่ mana มึงจะหมด อันนี้อันนี้พูดจริงๆ ต่อให้สแปมเละเทะสแปมทิ้งกว้างก็เถอะ ทิ้งขว้างก็เถอะ เออ คือมันรีแรงมากๆจริงๆนะครับ เออ แอบเสียดายที่เผ่าอื่นใช้ประโยชน์แบบดึงเขาเรียกว่าดึงศักยภาพสูงสุดออกมาไม่ได้ ถ้าเกิดคุณไม่เล่นคิโดนะ เหมือน quincy สร้างมาเพื่อเล่นคิโดจริงๆนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย